สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แนนเพาะเมล็ดผักเยอะมากเลย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเมล็ดผักของแนนลงนะคะ ตัวนี้แนนจะมาให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้คือเมล็ดชิโซะนะชิโซะเขียวนะคะ หรือว่าอันนี้เรียกว่า งาญี่ปุ่นหรืองาเกาหลีนะคะ ทุกคนสวยมาก ทุกคนดู สวยมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ โอ้โห แตกรากไวมากๆเลยนะคะ เมล็ดแรกเริ่มที่แนนทำการเพาะนะเขาจะเป็นเมล็ดสีขาวนะ ตอนนี้คือน้องแข็งแรงมากแล้วรากของน้องเป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลขาวนะดูนะคะ สวยมากๆเลยนะ อันนี้แนนจะเอาปลูกลงในน้ำนะคะ เอาแนนจะเอาอนุบาลในน้ำนะคะ น้องสวยมากนะคะ พอดีแนนถ่ายในช่วงค่ำนะคะ อาจจะแสงไม่สวย สีน้ำตาลที่เห็นเป็นระบบรากของเขานะคะ สีของเขาเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากมาย ใครที่เคยซื้อเมล็ดชิโซะมาแล้วเพาะไม่งอกนะคะ ให้ทำวิธีนี้นะคะ ก็คือทำวิธีควบแน่นค่ะ กล่องตัวนี้เป็นกล่องที่แนนซื้อที่แมคโครนะคะ เป็นกล่องกับข้าวนะคะ เอามากล่องใสๆแบบนี้ถ้าไม่งอกนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่า ใส่ไปวันสองวันแล้วก็ค่อยแกะไม่ต้องนะคะ ต้องรอให้เขางอกก่อนแล้วค่อยแกะเหมือนแนนนะคะเนี่ยค่ะแนนแกะออกแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะทุกคน อันนี้เมล็ดชิโซะนะคะ งอกดีมากนะคะ อีกตัวนะคะ อันนี้เป็นไดโนเคล น่าจะเป็นสายพันธุ์ดิคอทาน่านะคะ อันนี้ไดโนเคลนะคะ ก็งอกค่ะ อีกตัววู้ หยิกเขียว โอ้โห หยิกเขียวสายพันธุ์นี้สวยมากนะคะ ใบใหญ่มากๆเลย อันนี้ เคลใบหยิกสีเขียวค่ะ สวยมากนะคะ ส่วนอีกตัวอันนี้เป็น Black Magic Kale นะคะ เป็นไดโนเคลที่ใบใหญ่นะคะ ต้นสูงชะลูดนะคะ เดี๋ยวแนนจะเอาไปปลูกลงในพีทมอสนะคะ อีกตัวนะคะอู้อันนี้ก็สวย อันนี้เป็นเมล็ดฟูหมักนะอันนี้คือเห็นไหมคะ เมล็ดฟูหมัก นี่เป็นวิธีการขยาย เป็นวิธีการเพาะเมล็ดที่ดีมากๆเลยนะคะ ฟูหมัก การทำแบบนี้จะทำให้อัตราการงอกสูงนะคะ แล้วก็เราสามารถคัดเลือกเมล็ดด้วยอู้ อันนี้ใบใหญ่มากนะคะ เป็น Green Kale นะคะ หรือว่าเคลใบหยิกสีเขียวนะคะ อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ทุกคนสวยมากๆ อันนี้เป็นยี่ห้อมาจากต่างประเทศนะคะ ใบจะใหญ่ยาวนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น Dazzling Blue นะคะ เป็นเคล ใบยาวก้านม่วงนะคะ Dazzling Blue นะคะ ตอนที่เขางอกออกมาแรกเริ่มจะเป็นสีม่วงๆนะ สวยมากๆเลยทุกคน แนนต้องทำการเพาะให้เสร็จนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้แนนกำลังเพาะเมล็ดกลุ่มของขึ้นช่ายผักชีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักชีใบยาวนะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็กลุ่มของ อีกตัวหนึ่งจะเป็น ตัวนี้ค่ะ สวยมากๆเลย อันนี้เดี๋ยวรอให้งอกแล้วแนนจะถ่ายทำคลิปให้ดูนะคะสำหรับกลุ่มของผักชีขึ้นช่ายนะที่มีเมล็ดเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ ที่มองเห็นเป็นสีดำๆนั่นคือกลุ่มของเมล็ดที่ยังไม่งอกแนนเพิ่งลงไปแค่ 2-3 วันนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวแนนรอให้เมล็ดงอกแล้วแนนจะถ่ายทำคลิปให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูจนจบคลิปค่ะ ใครที่ชอบไอเดียในการปลูกผักของแนนนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปให้กับแนนด้วยค่ะ ถ้าอยากเห็นการปลูกผักของแนนนะคะ เป็นปัจจุบันก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับแนนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแนนต้องรีบลงเมล็ดก่อนเนาะสวยมากๆเลยถูกใจมากทุกคนดูอลังการมากนะคะ ลงทีละหลายร้อยต้นนะทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ